วันนี้แอดมินจะพาไปย้อนดู ก็อตและริชชี่ พูดถึงสเปคแฟนของตัวเองกันนะคะ
ในสายตาก๊อตเองมองแบบริชชี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ผมว่าเขาเป็นคนแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับพูดน้อยๆเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ริชชี่พี่ถามจริงปกติหนูก็จะพูดน้อยแบบนี้ใช่
มี moment
หนูหนูก็ไม่ได้พูดน้อยนะคะแต่ว่าแบบหนูคิดว่าหนูพูดเยอะแล้วแบบว่าก็พูดเยอะแล้วกว่าเมื่อก่อน
ไหม หรอ อ๋อกว่าเมื่อก่อน
ใช่แบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะค่ะเหมือนตอนเด็กๆเวลาทะเลาะกับพี่แม่ก็จะบอกถ้าใครเงียบคนนั้นชนะ
หนูก็เลยเงียบเป็นหลัก
ก็จะแบบเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไร
หลังจากวันนั้นพี่เรายังไม่พูดเลยใช่ไหม
<laughs> ก็แบบว่าจะไม่ค่อยพูดแล้วก็ถ้าเวลาอยู่ที่โรงเรียนเจอคนที่แบบเราไม่ค่อยชอบเราก็จะเดินหนีไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลีกเลี่ยงไปเลยอยู่กับก๊อตมาก๊อตเป็นคนยังไงคะ
พูดน้อยครับผมเป็นคนนิ่ง
แม่เขาชอบบอกว่าตัวเองพูดน้อยเป็นนิ่งๆไม่ค่อยพูดแล้วก่อนเนี้ยเราก็คล้ายอยู่แหละเราไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสเปคเป็นยังไงผู้หญิงที่ตัวเองชอบ
ๆสเปกอะครับ
ขาวไหม
อืม
สูงไหม
สูงไหม
นักกีฬาปะ
เรียบร้อยไหมเออ
ตีแบตไหมเอางี้ก่อนตีแบตไหม
พูดน้อยอะ
ชัดมาก
ตาโตโตอะไรเงี้ย
เฮ้ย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 โหเราชงเข้มมากเลยอะยิ่งกว่าโกปีอีกเนี่ย
อ่าอ่า ไม่คือสเปคจริงๆก็ไม่มีตายตัวขนาดนั้นเราเราอยู่ที่ว่าคนนั้นทำให้เราสบายใจแค่ไหนมากกว่าสเปคเดี๋ยวมันตามมารูปลักษณ์เดี๋ยวมันตามมาโอเครูปลักษณ์มันเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ เขางอนแล้วเร็วพูดเขาเขาหน่อยเร็วเขางอนแล้วเร็ว
เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจดีที่สุด
อ่าใช่ครับเขาก็แบบเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งคือเขาจะชอบฟังผมว่าผมว่าเขาคงพูดไม่ทันผมอะไรเงี้ยเรามาถึงเราก็ใส่ปังปังปังมีอะไรเราก็เล่าเล่าเล่าบางทีเราเครียดนู่นนี่นั่นเราก็เล่าเล่าแล้วมันก็เหมือนเป็นเป็นรูทีนนะครับในกองอะไรเงี้ยจนบางทีก็ไหลไปไลน์หาโทรเราทำงานด้วยกันด้วยบทด้วย character มันค่อนข้างใกล้ชิดกันมากอะไรเงี้ยหนึ่งเลยมันอาจจะเริ่มต้นจากการที่ว่าเราอยากคุ้นเคยกับเขาก่อน
ครับ
อยาก connect กับเขาว่าเรามือใหม่อะเราก็แบบจะหาวิธีที่มันจะ connect กันเวลาเราทำงานมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมดี
ริชชี่ล่ะริชชี่มีไหมมีสเปคของริชชี่ไหม
เหมือนจริงๆตั้งแต่เด็กหนูรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้คิดว่าเราจะชอบแบบเรื่องพวกนี้เพราะว่าหนูแบบโฟกัสกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบแบบไม่ได้อยากมีสเปคแต่ถ้าวันหนึ่งแบบอยากชอบใครสักคนเราก็จะแบบรู้สึกว่าควรชอบทุกอย่างที่เป็นเขาก็ชอบแบบคนนี้อะไรเงี้ยควรชอบทุกอย่างที่เป็นเขาก็ชอบแบบคนนี้อะไรเงี้ยคนนี้อะไรเงี้ย
สเปคเป็นยังไงผู้หญิงที่ตัวเองชอบ
สเปกอะครับ
ขาวไหม
อืม
สูงไหม
สูงไหม
นักกีฬาปะ
เรียบร้อยไหมเออ
ตีแบตไหมเอางี้ก่อนตีแบตไหม
พูดน้อยอะ
ชัดมาก
ตาโตโตอะไรเงี้ย
เฮ้ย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 โหเราชงเข้มมากเลยอะยิ่งกว่าโกปีอีกเนี่ย
อ่าอ่า ไม่คือสเปคจริงๆก็ไม่มีตายตัวขนาดนั้นเราเราอยู่ที่ว่าคนนั้นทำให้เราสบายใจแค่ไหนมากกว่าสเปคเดี๋ยวมันตามมารูปลักษณ์เดี๋ยวมันตามมาโอเครูปลักษณ์มันเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ เขางอนแล้วเร็วพูดเขาเขาหน่อยเร็วเขางอนแล้วเร็ว
เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจดีที่สุด
อ่าใช่ครับเขาก็แบบเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งคือเขาจะชอบฟังผมว่าผมว่าเขาคงพูดไม่ทันผมอะไรเงี้ยเรามาถึงเราก็ใส่ปังปังปังมีอะไรเราก็เล่าเล่าเล่าบางทีเราเครียดนู่นนี่นั่นเราก็เล่าเล่าแล้วมันก็เหมือนเป็นเป็นรูทีนนะครับในกองอะไรเงี้ยจนบางทีก็ไหลไปไลน์หาโทรหาบ้าง
แต่ดูดูแล้วทุกอย่างที่พูดมา ก็อตก็คือสเปคแฟนของริชชี่ และริชชี่ก็คือสเปคแฟนของก็อตนั่นแหละค่ะ ดูท่าว่าเขาทั้งสองคนจะเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง เล่าเรื่องดาราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักและข่าวใหม่ๆของคนในวงการบันเทิง ขอบคุณค่ะ